สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ Samsung นะคะ เครื่องนี้เป็น Samsung เจ หก Plus นะคะ ของลูกค้าจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้ด้านล่างนะคะ อันนี้ด้านข้างนะคะ ส่วนอันนี้ด้านบนนะคะ ค่อนข้างจะโอเคเลย แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทัชสกรีนหน้าจอกันนะคะ อันนี้วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้ต่อไปสีจอนะคะ สีจอไม่เพี้ยนไม่มีเดพิเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮม กดได้นะคะ ต่อไปสัมผัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดอกจัน ศูนย์ สี่เหลี่ยม หน้าจอสัมผัสได้นะคะ อันนี้หน้าจอลื่นไหลนะคะ ไม่มีกระตุกนะคะ สามารถดูคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนหน้าจอ Samsung เจ หก Plus สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ